พรรคประชาชาติรับฟังปัญหาที่ดินทับซ้อนเขตอุทยานบริเวณมัสยิดกะหนวะ ตำบลกะลีซา อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส นายวันมูหะมัดนอร์ มะทา หัวหน้าพรรคประชาชาติพร้อมด้วย พันตำรวจเอกทวี สอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ และเลขาธิการพรรคประชาชาติ นายอริเพน อุตรสิน รองหัวหน้าพรรคประชาชาติ นายกูเฮง ยาวอฮัสซัน สส นราธิวาสเขต 3 นายกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ สส นราธิวาสเขต 4 นายสมมุติ เบญจลักษ์ สส ปัตตานีเขต 4 นายสุกาโน มะทา สส ยะลาเขต 2 นายมูฮัมหมัดรุสดี เช็คอารุณ รองโฆษกพรรคประชาชาติ และคณะร่วมเวทีประชาคมรับฟังปัญหาผู้ได้รับผลกระทบเรื่องที่ดินทับซ้อนจาก พ.ร.บ.อุทยานแห่งชาติ มีพี่น้องประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากตำบลกะลีซา ตำบลบองอ และตำบลเฉลิม อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ร่วมสะท้อนปัญหา
Dulu tak apo. Laning ni tak, lane getoh, lane durian, dio butir dio kawin, lane petak, ado belako.
Tak kiro adik kakok kito tigo wilayah ni duk cari make, motong, cari petang, cari durian dah bukit ni, pakat fikir tu dia.
Demo ni kenak bare kawe, pohong duye. 150 pohong. Taki lege tu semile lube, selege-selege tu. Demo nak belawe denge kawe tak pade, kawe ke susoh. Tapi di hari ni kito minta keadile, bui buleh kijo sikit, tak apo lah.
วันนี้จะเห็นว่าพี่น้องเนี่ยได้ถูกรัฐประกาศว่าที่ดินดังกล่าวเป็นที่ดินของรัฐ เราต้องผลักดันให้มีการแก้ไข อย่างน้อยเมื่อร่างกฎหมายเข้าไปสู่สภา เราจะได้เห็น สส ของฝ่ายรัฐบาล จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ซึ่งพวกเราเนี่ย เราก็จะเอาความปัญหาของประชาชนเนี่ยไปเล่าให้พี่น้องในสภาฟัง คนทั้งประเทศฟัง และพี่น้องในพื้นที่ฟัง ซึ่งกฎหมาย พ.ร.บ.อุทยานเนี่ย เป็นความตั้งใจหนึ่ง รวมทั้งจะแก้ พ.ร.บ.ประมง อันนี้คือกฎหมายที่กระทบกับประชาชนจริงๆ ครับ ก็ที่ข้อมูลที่ให้มาเมื่อสักครู่เนี่ยจะใช้เป็นประโยชน์ในการแก้กฎหมายนะ
Sebab apo? Jupo duo bendo tu, duk raso mudoh sokmo. Kalu ni ko raso mudoh lagi. Nok royak pado adik kakok-kakok kato, kito ni ore supo การเมือง, supo ore silap. Bogong bende mari maso keta tange-tange diri pun sina mato-mato, bermakno sapa maso kito doh. <laughs> Sapa maso kito doh nok lawe semace tadika. Hok tuo jadi mudo. Ha, kalu mudo, ko jadi gagoh. Sungguh buke tuo, lamo sikit ya. <laughs> Minta doa, wi gagoh buleh belawe sekali lagi. Wi Kuhing buleh jadi ผู้แทน buat kito sekali lagi dan panje-panje lagi. Sani bisik duo tok ime doh. Kato lagu anu Kuhing lagi. Tak apo keno. Tok ime kato tak apo, buat kito pun tak apo belako lah gitu.
พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างสะท้อนอย่างมีความหวังกับพรรคประชาชาติว่า จะสามารถแก้ปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืน